สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ รู้สึกว่าประเด็นในเกาหลีนั้นจะยังคงโฟกัสไปที่สัญญาของสาวๆ blackpink ทั้ง สี่ คนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อทาง Twitter Official นะครับของ Pop Base นะครับทวิตข้อความนี้ออกมาแล้วจ้าเขาบอกว่า มีรายงานว่า วาย จี Entertainment มุ่งเน้นความสามารถทั้งหมดเพื่อให้ blackpink ต่อสัญญากับต้นสังกัด แล้วก็ วาย จี Entertainment นะครับไม่มีศิลปินที่มีผลงานโดดเด่นนอกเหนือจาก blackpink ขณะนี้ทาง วาย จี Entertainment กำลังมุ่งเน้นไปที่ความสามารถทั้งหมดในการต่อสัญญา ซึ่งหัวข้อนี้นะครับชาวเน็ตเขาก็มาให้ความคิดเห็นประมาณนี้เขาบอกว่าพวกเขาใช้เวลาถึง เจ็ด ปีเลยนะ ในการยอมรับว่าพวกเขาต้องการ blackpink มากกว่าที่ blackpink ต้องการซะอีก ความเห็นต่อมาเขาก็เลยบอกว่า วาย จี รู้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มี blackpink นั่นเองจ้า แล้วก็ดูเหมือนว่าแฟนๆ ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่แอดไปดูในคอมเมนต์มาเนี่ยเขาก็จะเชียร์ให้แบบว่าออกกันเถอะออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คนคิดคล้ายๆกันลักษณะนี้แต่บางคนก็บอกว่าให้ต่อสัญญาต่อเถอะเพราะว่าอยากให้สาวๆนะครับแบบอยู่ด้วยกันต่อไปยังรู้สึกว่าอยู่กันสั้นเกินไป หกเจ็ด ปีนี้เองอะไรเงี้ยอยากให้ต่อกันอีกสักหน่อยก็ได้สัก สองสาม ปีให้ครบ สิบ ปี แล้วค่อยออกมามีผลงานเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยสาวๆก็อายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรกันในวงอะเนาะมันก็จะทำให้แบบว่าถ้าต่อไปอีกก็อาจจะอายุ สามสิบ กว่ากันไปเลยนะครับเพื่อนๆก็จะว่ายังไงกันบ้างนะซึ่งสำหรับข่าวแรกนะครับ Pop Base จบไปแล้ว แต่ว่าทาง Business Post ของเกาหลีนะ Naver เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะจ๊ะเขาก็ออกมาโพสต์ประมาณนี้แล้วนะเขาบอกว่าพ่อหยางฮยอนซอกกังวลเกี่ยวกับสถานะดาราระดับโลกที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ของ blackpink เนื่องจากยอดขายส่วนใหญ่ของ วาย จี มาจาก blackpink ราคาหุ้นของ วาย จี ลดลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ลิซ่าไม่ต่อสัญญาของเธออะไรแบบนี้ซึ่งหัวข่าวเนี่ยก็มีการโพสต์ถึงน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองครับแล้วข้างล่างเขาก็บอกว่าทำไมถึงพูดแต่น้องลิซ่าคนเดียวจริงๆก็ยังมีประเด็นที่เจนนี่ไม่ต่อสัญญาอีกคนนึงแล้วก็อีกสองคนไม่รู้ว่าพี่ซูกับน้องโรเซ่ของเราเนี่ยต่อสัญญาด้วยหรือเปล่าหรือจะเป็นคอมเมนต์ที่ที่บอกว่าใช่สิห่วงแต่นักลงทุนอย่างเดียวนั่นแหละไม่ห่วงสาวๆความรู้สึกของสาวๆเลย treat แบบนี้มาตลอดอะไรแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ล่างคลิปนะครับส่วนตัวแอดเนี่ยก็ยังเคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่านะครับแต่ในใจลึกๆก็แอบคิดว่าถ้าเกิดว่าตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นสัญญาที่ว่าเนี่ยก็แอบเชียร์ให้ออกนะแต่ถ้าเกิดตกลงได้ก็น้องลิซ่าก็อยู่ต่อไปถ้าเกิดมีความสุขแล้วก็สบายใจในข้อตกลงใหม่นั่นเองนะครับยังไงก็รอดูกันต่อไปถ้าเกิดน้องลิซ่าออกแล้วก็เชียร์เลยจ้าไปแสดงหนังฮอลลีวูดสักเรื่องนึงหรือไม่ก็แบบไปร่วมงานกับค่ายเพลงในระดับ international แล้วก็นำความสามารถทั้งหมดที่มีเนี่ยที่โดนกดทับมาตลอดออกมาแสดงให้แบบจัดเต็มไปเลยนะจ๊ะแอดอยากเห็นมากๆถ้าน้องลิซ่าได้แสดงความสามารถเต็มๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเหมือนที่เราเห็นในลิลี่ฟิล์มเห็นป่ะน้องลิซ่าโอ้โหทั้งเต้นทั้งกระโดดตีลังกาอะไรได้หมดแต่พอเราต้องทำงานเป็นวงเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงภาพรวมที่ออกมาในการแบบแสดงโชว์ยาวๆมันอาจจะทำท่ายากตลอดไม่ได้มันอาจจะทำให้การแสดงเนี่ยมันเหนื่อยมากจนเกินไปก็เลยต้อง drop ท่าเต้นลงเพื่อให้การแสดงเนี่ยต่อเนื่องกันไปทั้งงานถึงชั่วโมงสองชั่วโมงได้นั่นเองนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องลิซ่ามีผลงานเดี่ยวก็อาจจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นถึงพริกถึงขิงมากยิ่งขึ้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับเอออ่ะส่วนอีกอันนึงนะครับอันนี้เขาเป็นเรียงความที่เกี่ยวกับภาพบาร์บี้ของน้องลิซ่าที่มีความฮอตประหลอดแตกในโซเชียลในตอนนี้นะครับตั้งแต่ก่อนจนถึงหลังหนังบาร์บี้ออกเลยนะครับว่าเขาว่ายังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยจ้า เขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยเข้าร่วมการโฆษณาโปรโมทหนังบาร์บี้ได้อย่างไร คือเหมือนแบบมาโพสต์เกี่ยวกับหนังบาร์บี้ได้อย่างไรนะครับ เขาก็บอกว่านักร้องมันนี่ของเราเนี่ยทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกับภาพใหม่ของลิซ่า blackpink ถูกเจอใน ไอ จี Story สวมชุดตุ๊กตาบาร์บี้เพื่อเข้าร่วมเทรนด์นี้ เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าน้องเนี่ยโด่งดังแค่ไหนสำหรับรูปลักษณ์เหมือนบาร์บี้ของน้องทั่วโลก น้องเล็กของเรานะครับลิซ่า blackpink ดูเหมือนว่าจะชอบเทรนด์ตุ๊กตาบาร์บี้และกระโดดเข้าหามัน หนึ่งในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่นำแสดงโดยมาโก้ร็อบบี้และไรอันกอสลิงตุ๊กตาบาร์บี้แพร่หลายไปทั่วอินเทอร์เน็ต ผู้ชมภาพยนตร์นะครับสวมชุดสีชมพูที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตุ๊กตาบาร์บี้เพื่อชมภาพยนตร์ น้องลิซ่า blackpink ของเราเนี่ยก็เป็นไอดอลที่มีหน้าตางดงาม และเข้าร่วมเทรนด์การแต่งตัวในธีมตุ๊กตาบาร์บี้ใน ไอ จี Story ของน้อง ซึ่งเขาก็เขียนต่ออีกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากตุ๊กตาบาร์บี้และเป็นที่รู้จักจากภาพลักษณ์ที่สวยงามและทักษะการเต้นที่น่าทึ่งของน้อง ตั้งแต่ทรงผมที่สวยงามจนไปถึงสไตล์ที่น่าสนใจ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวเน็ตและแฟนๆ ถึงเรียกน้องว่าตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริง ตั้งแต่ข่าวภาพยนตร์บาร์บี้เนี่ยเข้าฉายแล้วนะครับ เขาบอกว่ากระแสการชมภาพยนตร์ในชุดตุ๊กตาสีชมพูเนี่ยล้วนกลายเป็นกฎที่ผู้ชมภาพยนตร์จำนวนมากปฏิบัติตาม และหนึ่งในนั้นดูเหมือนว่านักร้องมันนี่หรือน้องลิซ่าของเราที่มีพรสวรรค์อย่างมาก ได้แชร์ภาพที่น้องเนี่ยสวมชุดเสื้อผ้าสเวตเตอร์ crop สีชมพูและก็แจ็คเก็ตสีขาว และกางเกงยีนสีน้ำเงิน จะเป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก และน้องลิซ่าก็ยังมีการเพิ่มกระเป๋าสีชมพูเข้าไปอีก เพิ่มสติกเกอร์ที่เป็นรูปบาร์บี้ที่เป็นมาโก้ร็อบบี้เข้าไปเพื่อยืนยันว่าชุดนี้เนี่ยเกี่ยวกับภาพยนตร์บาร์บี้จริงๆนะ และเหมือนว่าน้องลิซ่าจะเตรียมตัวที่จะไปแบบว่าดูหนังบาร์บี้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เขาบอกต่ออีกว่าแฟนๆของ blackpink เนี่ยแท็กตุ๊กตาบาร์บี้และลิซ่าบน Twitter เพื่อชมเชยเธอ โดยบอกว่าไอดอลของพวกเธอนั้นได้ครองใจทุกคนในลุคที่อ่อนเยาว์ด้วยนั่นเองครับ ในตอนที่น้องลิซ่าของเราได้ร่วมรายการ Youth with You เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยน้องลิซ่าก็อดไม่ได้ที่จะขำออกมานั่นเองจ้า และยังไม่หมดนะยังมีอีกช่วงเวลาหนึ่งด้วยนะครับ เขาบอกว่าตอนที่เจนนี่เนี่ยอ่านความเห็นจากแฟนๆที่กล่าวว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริงเนี่ยน้องลิซ่าก็อดกลั้นไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวจ้า ด้วยความหัวเราะด้วยความนอบน้อมด้วยนะ เอออะไรแบบนี้นะครับ แอดก็เห็นด้วยมานานแล้วนะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเหมือนบาร์บี้ต้องโอ้โหพอใส่ชุดสีชมพูขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรที่เป็นธีมสีชมพูเมื่อไหร่เนี่ยเราจะนึกถึงบาร์บี้กับน้องลิซ่าเนี่ยมาคู่กันจริงๆนะจ๊ะเอออะไรแบบนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปด้วยความสุภาพนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ